สวัสดีครับ
มาพบกับเราช่องพลายหนุ่มเสก
พบกับเราครับในช่องพายของเซครับ
วันนี้ปู่จะไปไหนครับ
ไปแห่งานครับ
โอ้ขอให้
ขอให้คุณปู่
ลุง
ลุงพ่อเสก
เดินทาง
นำทางปลอดภัย
นะครับ
นะครับ
อ้าวสวัสดีครับมาเร็ววันนี้จะพาไปงานนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ทุกคนทุกคนครับ มื้อนี้สิพา พ่อพลายนะครับสิไปแห่งานด้วยครับ เกี่ยวกับ งานวันสำคัญนะครับ5 ธันวานะครับอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวครับพี่น้องครับ กำลังเตรียมตัว
เดี๋ยวกลับมาค่อยกินเนาะ อันนี้เอาให้ลูกเอาไปให้
เตรียมอะไรได้กัน
เอาเค้กไปด้วยก็ได้นะ
เดี๋ยวจะพาพ่อพลายนะครับอาบน้ำ จักหน่อยนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวนะครับไปงานนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับ FC นะครับอยู่แถวอำเภอหนองแสงนะครับ พอกันนะครับมื้อนี้กำลังออกเดินทางนะครับมื้อ นาที่ว่ามื้อนี้ตอน แรงๆนะครับค่ำๆครับ
ยีราฟหรือเปล่าไม่ใช่ อ๋อยีราฟได้มาไหม
สำหรับแฟนคลับ FC นะครับที่ต้องการอยากถ่ายรูปนะครับจาก หรือต้องการอยากสัมผัสนะครับกับพ่อพลายนะครับจะไปหาใดนะครับเด้อ สำหรับแฟนคลับ FC นะครับที่เห็นช้างอาบน้ำนะครับถามว่าหนาวบ่นะครับโอ้สำหรับช้างนี่หนาวบ่เป็นเพื่อพี่น้อง ฝนตกๆนี่ก็เล่นน้ำนะครับ อากาศ เย็นๆนี่ก็เล่นน้ำเนี่ยครับเล่นน้ำเล่นที่ตมนะครับบ่มีหนาวครับผม เพราะว่ามีแฟนคลับ FC ถามมาว่า ช้างหนาวบ่ช้างหนาวไหมหนาวโอ้ผมมีหนาวนะครับ ช้างบ่หนาวครับ หนาวว่าใครเป็นบันได นี่แหละครับ หนาวบ่มีหนาว ก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะผมก็เข้าใจอยู่ครับแฟนคลับ FC ก็ถามว่าเห็นช้างอาบน้ำนะครับเห็นลมแห้งๆนะครับเพิ่นก็ย่านหนาวเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับก็เลยจะขออธิบายให้เข้าใจจักหน่อยเนาะ ช้างบ่หนาวครับ ช้างบ่หนาวช้างเป็นสัตว์ที่มักเล่นขี้ตม นะครับเบิ่งช้างป่าครับเล่นขี้ตมดีดีนะครับ มื้อนี้สิพา พ่อพายนะครับ ไปเดินทางไปนะครับแต่ว่างานมื้ออื่นครับแต่ว่าระยะทางที่ไกลนะครับก็ต้องเดินไปเพื่ออาจจะต้องไปมื้อนี้นะครับเพราะว่าจะต้องการให้ช้างได้พักผ่อนครับพี่น้องครับ บ่ได้ออกงานหลายมื้อแล้ว ซุมื้อนี้ก็คือว่าล่ะเนาะนะครับเศรษฐกิจบ่ค่อยดี นะครับแต่ก็ยังดีอยู่ครับ ยังมีส่วนต่างอยู่ <laughs> มาเพ่มาเพ่ ยังมีส่วนต่างนะครับ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะครับหลายๆอย่างเนาะสำหรับชาวนากับเกษตรกรนะครับ ก็แสดงความยินดีนำนะครับเพราะว่ารัฐบาลนะครับได้ออกมาประกันราคาข้าวนะครับ ในราคา ตันละ 15,000 นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท้องตลาดถ้าว่าเขาซื้อบ่ฮอด 15,000 แต่จะได้รับส่วนต่างนะครับ ช่วงนี้ก็คลิปก็เห็นแน่ขาดแน่นะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับแฟนคลับ FC นะครับ เพราะว่า โอ้ช่วงนี้งานหลายนะครับลังมือเกือบจะบ่มีเวลาหดกินข้าว ยากยากนะครับแต่ว่าเป็นหยังนะครับเพื่อ พี่น้องนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ธรรมดา นะครับ อาบน้ำอาบท่าให้นะครับโอ้ สุดมันครับสุดมัน <laughs> อย่าลืมเด้อครับเด้อแฟนคลับ FC นะครับอยู่แถว อุดรนะครับแถวอุดรนะครับหรือแถวอำเภอหนองแสงนะครับมาให้กำลังใจหรืออยากมาสัมผัสนะครับ กับช้างโตเป็นๆนะครับพลายหนุ่มเสกนะครับ ที่ไปน้ำกัน3เชือกนะครับมีพลายหนุ่มเสกนะครับพลายทองคำแล้วก็พลายขวัญเมืองนะครับ มืออื่นเฮเศร้านะครับมืออื่นนะครับ ระยะทางที่เฮกับหลายกิโลพอสมควรนะครับ ฉะนั้นก็ฝากแฟนคลับ FC นะครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับที่เขามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจนะครับ สำหรับแฟนคลับ FC อยู่แถวๆนั้นก็อยากมาถ่ายรูปอยากมาสัมผัสนะครับ หรืออยากมาให้กำลังใจนะครับก็สามารถมาได้ด้วยครับเด้อ ใจมันเอาเนี่ย ใจมันเอา ยายฟ้าดูสิ ก่อนเฮ็ดงานนะครับมื้อนี้ต้องให้กินกล้วยก่อนเพราะว่ามันสิได้กล้วยๆ <laughs> อันนี้กล้วยหลวงปู่นะครับเครือสุดท้ายครับเนี่ยเครือสุดท้าย เครือสุดท้าย แม่กิเลนน้ำไปสาย กินน้ำให้อิ่มก่อน กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ให้ไม่แน่ว่าล่ะนี่ ไม่ทิมน้ำเสย นี่ไป มาแล้วครับมาแล้ว อันนี้กล้วยหลวงปู่ได้นี่ ก่อนที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดินทางนะครับต้องกินกล้วยก่อน มันสิได้เฮ็ดหยังมันสิได้กล้วยครับพี่น้องครับ บ่มาก็อยู่หันละเด้อ ไปบ่มาไปก่อนเด้อขึ้นรถไปก่อนเด้อนี่ขึ้นรถไปก่อนเด้อ ไอ้ บ่มาบ่ให้ไปนำเด้อบอกให้ แหม ครับ ไป แม่นแน่วะล่ะแม่นแน่วะล่ะ ข้าวเด้อเนาะมันก็ข้าวเด้อเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว อางาแบนเอ้ยมานี่ก่อนมาขอบคุณแฟนคลับ FC ก่อนแล้วเหรอ อันนี้แว่นตาไม้นะครับนี่ของ FC จากอยุธยาครับผม อุ้ยใส่แล้วไฟแจ้งจังปางเลยครับขอบคุณหลายๆครับ พอดีเพิ่นมาเห็น เพิ่นว่า โอ้ย ผู้ใหญ่ตาสายตาบดีดีแมนครับสายตาสั่นครับ เพิ่นเลยไปตัดแว่นให้นะครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดทรงนอกโดยเฉพาะเลยครับต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ สำหรับ FC นะครับจากอยุธยานะครับผมเอ้าหมูแบนมาทำอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ สวัสดีครับโอ้ไม่สวัสดีสวยจะไปไหนแล้วนั่นน่ะ ฮะ โอ้ตา <laughs> ครับก็ยังไงก็ฝากให้กำลังใจช่องพลายหนุ่มเสกน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องครับขอให้แฟนคลับ FC นะครับช่วงนี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับอากาศเริ่มหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดให้กำลังใจนะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ